สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีส้ม สีดำนะคะ แล้วก็สีแดง เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 1 เลข 8 เลข 3 เลข 0 และเลข 2 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 183 180 182 830 832 302 301 021 028 และ 213 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 18 13 10 12 83 80 82 30 32 และ 02 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากคุณแม่คุณไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้เลขที่บัตรคิวต่างๆ ช่วงนี้ไปหาหมอ เลขที่บัตรคิวรอหมอ รอยารอรับวัคซีน หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคาร คือสื่อนำโชคของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 32086 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้นะคะ อายุของคนเสียชีวิต เลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะ หรือถ้าไม่มีใครเจ็บป่วยหรือไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภโอนเงินทำบุญให้กับวัดที่เขาเผาศพนะเผาศพด้วยโควิดนะเผาศพคนตายด้วยโควิดนะคะเลขสลิปเงินทำบุญคือสื่อนำโชค หรือถ้าใครบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่แม่มดหน่องให้บูชาไปนะคะข้างด้านหลังนะคะ จะมีเลขล็อตประจำเหรียญนะคะ อันนั้นคือสื่อนำโชคของคนวันจันทร์สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 21308 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม หรือถ้าไม่มีรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางที่คุณนั่งวันนี้คือสื่อนำโชคของคุณค่ะ และนอกจากนี้อายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากคุณพ่อคุณไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 47215 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากกุมารตาไข่ เลขธูปตาไข่เลของค์กุมารนะคะคือสื่อนำโชคของคุณ นอกจากนี้ 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคของท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 14082 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคนะคะ วันนี้คนพุธกลางคืนโชคไม่เด่นนะคะ โชคไม่ค่อยเด่นนะคะ วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ หรือถ้าดูข่าวอยู่กับบ้านนะคะ เห็นข่าวเสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เห็นทะเบียนรถนะเลขคันนั้น เลขทะเบียนรถนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคของคุณ หรือถ้าท่านใดบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหู เลขเซยมซีจากพระราหู ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืนนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 2638 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบกำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาเลยเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้สลิปเลขสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญกฐินบุญผ้าป่า บุญบุญนิธิ บุญวัดบุญโรงพยาบาลนะคะ ถ้ามีการโอนเงินทำบุญไปเลขสลิปคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ เลขสลิป4ตัวท้าย5ตัวท้ายนะคะสำหรับเลขเด่นสำนวนท่านที่เกิดในวันพฤหัส19562ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะและนอกจากนี้เลขจากผู้หญิงผมยาวก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันศุกร์เลขเด่นเสริมดวง29417ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจาก2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักนะคะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของเขานะคะ คือสื่อนำโชคของคุณไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์16247นะคะอย่าลืมนะคะซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยนะคะวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยกันไปทั้งวันเลยนะคะวันนี้นะคะฝากกดติดตามและฝากแชร์ช่อง YouTube แม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะปังๆทุกคนค่ะ